นี่ ดี ซี เอฟ ดี ซี เอฟ ดี ซี เอฟ สองศูนย์สาม เอ่อวันนี้มาพบกับผมคนดีคนเดิมนะครับผมช่างโจ อ่าวันนี้ผมมาในพัดลมนะครับผมธีมพัดลม พัดลมไร้สายนะครับผม อ่าวันนี้เราก็มีประมาณสามแบรนด์ด้วยกันนะครับผมสามแบรนด์ด้วยกัน อ่า อ่า วันนี้ไอ้โจ
ครับผม
นะครับผมนี่
วันนี้
วันนี้วันนี้ไอ้โจเอากล้องอ่ะนี่ไอ้โจเอากล้องอ่ะ <laughs> ได้นะ
ได้ครับผม
นี่ วันนี้เนาะอย่างอย่างที่ อย่างที่เขาฮู้นะครับผม วันนี้กับเกริ่นหัวมาเป็นพัดลมเนาะไอ้โจเนาะ
ครับผม
พัดลมวันนี้นะครับ Makita มีเขามีหลายแบรนด์เลยจริงๆพัดลมนะไม่ว่าจะเป็นพัดลมอุตสาหกรรมพัดลมไร้สายติดผนังพัดลมดูดมีหมดเลยนะครับผม วันนี้เรากับปามา คือไอ้ไอ้ได้ ชมซะหน่อยว่าหน้าร้านเชียงใหม่ตอนนี้มีอะไรอย่างห้องนะครับผมจริงๆเขาก็มีเกือบทุกแบรนด์เลยทำมาเริ่มที่ตัวนี้เลยไอ้โจนี่เลย
ตัวไหนครับผม
นี่ Makita จริงๆแล้ว Makita มันจะมีอยู่ ทุกโมเดลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสิบสอง สิบแปด สี่สิบนะครับมีตั้งแต่เจ็ดนิ้วเก้านิ้วยันสิบสามนิ้วเลยสิบสามนิ้วจะเป็นในโซนของสี่สิบโวลต์นะครับอันเพ่นะครับผมอันเพ่เนาะไอ้โจ นี่ Makita นะครับก็จะมีแบบสองทรงด้วยกันที่เราเห็นหลักๆก็คือทรงตั้งตรงแบบนี้ นะครับผม ตั้งตรงแล้วก็สายหน้า นี่ครับสายหน้านะครับผม สายหน้าแบบนี้นะครับไอ้โจ ฮะ แม่นครับผมเศร้าเลยนะครับผมมีไข่ฮักนะครับผม ไม่ขอไอ้โจไอ้โจคนโสดนะครับผม <laughs> นี่ โมเดลหนึ่งแบบนี้เลยนะครับสายหน้าแบบนี้นะครับสามารถปรับสายหน้าได้ขึ้นลงได้แบบนี้ สายหน้าได้ก็คือ นี่เราเปิดเลย นี่สายหน้าได้คือแบบนี้นะครับผมนี่หมุนซ้ายหมุนขวา นี่ Makita ก็มีอยู่สองสีด้วยกันนะครับผมจะเป็นสีแบบนี้เขียว Makita และก็เขียวโอลิฟนะครับผม ซึ่งทั้งสองตัวก็มีเขามีขายหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในโซนสิบสองโซนสิบแปดนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวสีเขียวด้วยกันนะโจแบบนี้
ครับผม
โมเดลที่หน้าตั้งนี่ปาเป็นอย่างมาได้ราคาเท่าไหร่โจ
ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยหกสิบบาท
สามพันสองร้อยหกสิบบาทนะครับโซนถ้าตัวนี้แบบธรรมดาเหรอโจ
ธรรมดา
อ่าถ้าตัวนี้นะครับตัวธรรมดาสองศูนย์สามสีเขียวแบบนี้ราคาอยู่ สามพันหกร้อยหกสิบ นะครับผมก็ซึ่งซึ่งจะมีอยู่สองสีด้วยกันถ้าเป็นแบบตัวนี้เลยอยู่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เพิ่มมานิดหน่อยนะครับผมเสียแคมปิ้งเลยนะครับเอาไปกางตรงกางเต็นท์สำหรับไอ้ช่างคนใดเนาะเอานี่ไปใจก็ได้นะใส่แคมป์เลยนะครับผม
สายแคมป์
อ่าใส่
ต้องมี
มาตัวนี้เลยแคมป์อย่างแคมป์คนงานไงใจเนาะนะครับผมก็จะมีตั้งแต่
ก็ได้นะพี่
อ่าตัวนี้ตัวเล็กก็มีเจ็ดนิ้วก็มีเก้านิ้วก็มีนะครับผมแบบนี้เลยใส่หน้าได้นะครับสามสปีดด้วยกันหนึ่ง สอง สามต่อเย็นขนาดนะครับใส่หน้าแบบนี้นะตั้งเวลาเปิดปิดได้โจแบบนี้เลยราคาถูกมากนะครับผมเริ่มตั้งแต่ประมาณสอง สองพันกว่าบาทถ้าเป็นตัวสิบสองไอโจ สองพันหกร้อย นะครับผมตัวเปล่าบนลมแบตนะครับผมยันไปถึงตัวสิบแปดเลยอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผม สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทเนาะหน้าสิบสามนิ้วไปเลยนะครับผมนี่ใส่หน้าได้นะครับผมแบรนด์แรกนะครับผมมีทั้งสีเขียวแบบ Makita นี่นะครับผมและกับเขียวโอลีฟแบบนี้เนาะถ้าให้ท่านใดสนใจก็เข้ามาพอที่ร้านได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแบรนด์ต่อไปดูไอ้โจปิดก่อนนะครับผมอ่ะจริงๆแล้วตัวนี้ก็ใช้ได้ยาวๆเลยถ้าเปิดระดับที่หนึ่งนี่อยู่ได้วันค่ำเลยนะครับผมต่อไปไอ้โจฮัลโหลนี่เอามาในค่ายสีแดงนะครับผมค่ายสีแดงสีแดงนะครับเพื่อจะมีทั้งสิบสองและสิบแปดเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูความเด็ดแต่ละอย่างเพื่อนเดี๋ยวเรามาในโซนสิบสองมาให้โจสิบสองนี่เลยมาในรหัส เอ็ม สิบสอง เอ เอฟ นะครับผมอันนี้เป็นราคาต่อฟาร์มราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบแปด บาทมาให้โจตัวนี้เลย สามพันสองร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับอันนี้เป็นตัวเปล่าบนลมแบตเตอรี่และแท่นชาร์จนะครับตอนนี้มิวก็มีโปรนะครับผมก็คือซื้อตัวเครื่องแลกซื้อตัวแบตและแท่นชาร์จราคาถูกลงเกือบครึ่งเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมมีโปรอยู่นะครับผมยังไงเข้ามาลองพอนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกเลยโจแซ่แล้วโอ้เหี่ยวฟื้นแหมอยู่เลยนี่เลยอ่าสิบสองแบบนี้นะครับไอ้โจหยิบขวดกันเนาะสิบสองตัวนี้นะครับมาในโมเดล เอ็ม สิบสอง เอ เอฟ นะครับผม เอ็ม สิบสอง เอ เอฟ นี่เลยตัวนี้สามระดับนะโจ
อยากให้คุณผู้ชมได้รับของเย็นแบบนี้นะครับ
เสียดายเนาะที่อ่าโทรทัศน์อ่าของท่านผู้ชมมีฟังก์ชันในการรับลมเนาะถ้ามีรับลมนี่ท่านจะฮู้เลยเนาะ
ว่ามันเป็น
นะ แม่นครับผมนี่เลย อ่าหมุนนะครับหมุนได้พลิกลงตัวนี้จะหมุนได้แค่แบบนี้นะครับผม สามร้อยหกสิบเลยนะครับผม อ่าจะซ้ายหน้าไปได้เนาะจะได้แค่ขึ้นลง ขึ้นลงอย่างเดียวนะครับผม แบบนี้เลย ด้านล่างของเปิ้ลนะครับผมจะมีหูห้อย หูห้อยแบบนี้ เอาเอาไว้หนีบในส่วนของเวลาเขาขึ้นเพดานเนาะขึ้นฝ้าอย่างนี้เนาะ เราก็หนีบได้เลยนะครับผม หนีบกับขาห้อยต่างๆนะครับผมแบบนี้เลย และนะครับผมก็จะมีรูตรงนี้ อ่าเวลาเขาไปแขวนผนังเนี่ยต่างๆนะครับ เจาะ น็อตแล้วก็ตัวนี้คล้องก็ได้และอีกอันหนึ่งตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับผมนี่ นี่ไอ้โจ แรงแรงนะครับผมเอาว่าอันนี้หันก็ได้ชัดก่อน อ่านี่เลย นี่เลยอ่า เด็ดขนาดได้โจ นี่ ติดได้เลยเป็นแม่เหล็กตัวไหนเอาไปติดปั๊บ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 เลยครับผมอ่า ประมาณนี้ตัวที่สองนะครับตัวนี้ราคาสามสองแปดแปดนะครับ สามพันสองร้อยแปดสิบแปด บาทเนาะ สามพันสองร้อยแปดสิบแปด บาท หน้าร้านมีของเลยนะครับหน้าร้านมีของเลยและก็ยังมีโปรอยู่ไอ้โจ ซื้อตัวเครื่องแรกซื้อตัวแบตนะครับผมเดี๋ยวเอาโปรมาให้ดู นี่เลยไอ้โจนี่โปรนี่ เราซื้อตัวเครื่องเนาะสามร้อยเอ้ย สามพันสองร้อยแปดสิบแปด บาทแลกซื้อตัวแบตนะครับสิบสองจากราคาเต็ม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปดเหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบ แบตนะครับผมอ่า ดู จาก สี่ แอมป์เนาะขนาดจาก สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับลดลงประมาณพันกว่าบาทเลย ลดลงเกือบครึ่งเลยนะครับของดีนะครับโปร นะครับยังมีนะครับมีเรื่อยๆสำหรับของมิวเนาะตัวนี้เลย แล้วก็ในโซนสิบแปดนะครับผมไอโจนี่เลย <coughs> อ่าในโซนสิบแปดนะครับผม <coughs> ก่อนจะไปพัดลมขอฝากตัวนี้นะครับผม เอฟ พี ดี สาม เนาะตัวนี้เอาไปถ่ายรีวิวและมีรอยเล็กน้อยนะครับผมตัวนี้เลยลดเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาพิเศษ หกสองแปดเก้า นะครับจาก หกเก้าแปดแปด นะครับผมลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาพิเศษเฉพาะสาขาเชียงใหม่เท่านั้นนะครับผมตัวนี้ยังได้ อ่าสิทธิ์ของฟรีดอมอยู่นะครับผมแลกซื้อตัวแท่นชาร์จตัวแบตได้เลยนะครับผม
สวัสดีครับ
หกสองเก้าแปดนะไอ้คมสันสักตัววะครับผมนี่มาดูทุกไลฟ์เลยนะครับไอ้คมสัน นะครับหกสองแปดแปดนะครับราคาพิเศษเฉพาะหน้าร้านเชียงใหม่เลยนะครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่ให้โจมานี่ดีกว่า เอ็ม สิบแปด เอ เอฟ นะครับผมตัวนี้ เอ็ม สิบแปด เอ เอฟ ตัวนี้จะคล้ายกับตัวตะกี้เลยนะครับผมในส่วนของตัว สิบสอง นะครับผมสามระดับเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม อันนี้ซ้ำแหง นี่นี่ซ้ำแหงนะครับ ปรับนะครับผมเนี่ยปรับได้ประมาณนี้ มันจะได้สามร้อยจะครับผมได้โจ ประมาณเก้าสิบเนาะประมาณร้อยไป ร้อยไป ร้อยไปองศาเนาะ นี่ ประมาณร้อยไปองศานะครับผมนี่เลย รูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลย เย็นขนาดนะครับผมตัวนี้น็อตบางหลังมันยังจะมามีแม่เหล็กเนาะมันจะเป็นแค่รูห้อยบาได้นะครับผมรูห้อยบาได้เวลาไปแขวนผนังก็ต้องหาน็อตหาสกรูมาเจาะนะครับผมตัวนี้ก็จะให้ในส่วนของรูเสียบอะแดปเตอร์อ่าใช้กับไฟบ้านนะครับผมสามารถหาอะแดปเตอร์ มาต่อกับไฟบ้านได้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ มีอะแดปเตอร์เนาะใช้ตัวนี้เลย อ่า ตัวนี้ของ Maple เอ็ม สิบแปด เอ เอฟ นะครับผม แรงขนาดตัวนี้ ตัวนี้เนาะราคา ทึบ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 ราคาเท่าไหร่จบ
พันสี่ร้อยแปดสิบแปดบาท
เพิ่มอีกสองร้อยบาท ตัวสิบสองนะครับผมสิบสองตัวนี้เลย อุ๊บ สิบสองตัวนี้สามสองแปดแปดนะครับผม ตัวนี้ สามสี่แปดแปดอ่าเพิ่มอีกสองร้อยนะครับอ่าได้ตัวสิบแปดเลย ยังมีซีทของโปร อ่าฟรีดอมนะครับแลกซื้อตัวแบตนี่เลยนี่เดี๋ยวขึ้นกราฟิกก่อนนี่ขึ้นกราฟิกก่อน อ่า อ่าจริงๆแล้วโปรมันมีหลายตัวมากเลยนะครับผมโปรมันมีหลายตัวมากเลยนี่ ชุดไฟนะครับชุดดูดฝุ่นชุดไฟฉายสิบสอง สิบแปดเนาะชุดเป่าดูดฝุ่นก็มีชุด เอ็ม เอ็กซ์ ก็มีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูแบรนด์สีแดงไปกันเลย ใช้โจ สายเหลืองก็มีครบเกือบกู้โมเดลแล้วนะครับผมเป่าลมหินเจียต่างๆมีหมดเลยเจียคอตรงคอสั้นคอยาวนะครับผม นี่
สายแคมป์ครับผม
อืม อันนี้แคมปิ้ง
ครับผม
อ่ามันจะแคมป์คนงาน
มาใช่ครับ
มันจะมาเล่นมุกตัว
มาเล่นครับ
ซีเรียสตัวโอ้โหนี่ก็ได้นะครับผม ตอนนัดกันก่อนหลังกล้องนี่เอาหา ตอนมาซีเรียส เอาใจมาถูกเลยทีเดียวนะครับผมนี่เข้ามาในส่วนของสายเหลืองต่อนะครับไอ้โจนี่เลย โมเดลนี้เลย ดี ซี อี ห้าหนึ่งสอง เอ็น นะครับผม พัดลมจากทาง DeWalt เปิลนะครับผมนี่เลยโอ้ ตัวนี้หน้าใหญ่ประมาณใบพัดน่าจะประมาณเจ็ดหรือเก้านิ้วประมาณนี้นะไอ้โจตัวนี้เลย จุกๆแบบนี้เลยอ่า คำอู้คำพิเศษของเปิ้ลดีกว่า DeWalt เปิ้ลจะไม่ได้ปรับเป็นระดับหนึ่งสองสามเนาะเปิ้ลจะปรับเป็นเหมือนปุ่มเล็กๆนี่เลย อ่าปุ่มหมุน volume อ่าไอ้ volume แต่ว่า volume นะ นี่ครับประมาณนี้เลย การเงยหน้า ประมาณนี้เลยโอ้โห เกือบสามร้อยนะครับสามร้อยสิบนะครับไปโจ แต่ตอนนี้อย่าใส่หน้ามาได้นะครับคล้ายๆกับของมิวเนาะจะใส่หน้ามาได้นะครับผม นี่เลย
รับประกันความแรงครับผม
โอ้สุดๆตัวนี้รับประกันความแรงเลย ตั้งหลังให้โจนี่ ก็มีหูห้อยมา นี่เลยเวลาเอาไป ห้อยกับ ฝ้าเพดานเล็กๆน้อยๆห้อยได้เลยนะครับผม เย็นหน่อยโจ เออ รับประกันความแรงเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ย DeWalt เลยนะครับผม เห็นไอ้ๆในกลุ่ม DeWalt หลายท่านเนาะเปิดเอาไปแดป ใส่รูอะแดปเตอร์เสียบไฟบ้านก็มีนะครับผมตัวนี้เลยราคาดีที่สุดในรุ่นแล้วตัวนี้ ราคาเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับผมไม่ไหวโจ
ครับผม
สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท นะครับผม สิบแปด โวลต์นะครับตัวเศร้าเนาะตัวนี้ว่าเศร้าเนาะ อ่า ดี ซี อี โมเดล ดี ซี อี ห้าหนึ่งสอง นะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท นะครับผมอ่า สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ตัวนี้มารวมแบตและแท่นชาร์จนะครับผม รวมรวมแบตและแท่นชาร์จเนาะอ่า สองพัน รับประกันไปเลย สาม ปีนะครับ DeWalt นะครับ รับประกันทุกส่วนเลยนะในชุด ชุดสวิตช์นะครับ ชุดมอเตอร์นะ รับประกันเลย สาม ปีนะครับผม นี่เลย อ่า ในส่วนของ Milwaukee นะครับมาดูราคาอีกรอบนะครับ Milwaukee โมเดลตะกี้นะครับ เอ็ม สิบสอง เอ เอฟ เอ็ม สิบแปด เอ เอฟ นะครับ สิบสอง อยู่สอง อยู่ สามพันสองร้อยแปดสิบแปด บาท สิบแปด อยู่ สามสี่แปดแปด นะครับผมราคาดีต่างกันแค่ประมาณ สองร้อย บาทนะครับผม ทาง Milwaukee เปิ้ลประกัน หนึ่ง ปีนะครับผมทุกส่วนเลยนะครับ หนึ่ง ปีทุกส่วนเลย และในส่วน Makita นะครับผม Makita ก็มีซอยรุ่นเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว สิบสาม นิ้ว หน้าแบบตั้งตรงนะครับสายหน้าได้นะครับมีหมดเลยนะครับ สีเขียว Makita สีเขียวโอลิฟเปิ้ลมีหมดเลยนะครับอยากให้ไอหลายๆท่านเข้ามาพอก่อนนะครับ ที่ iToolMart สาขาเชียงใหม่นะครับผม อ่าประมาณนี้เนาะตอนนี้กล่องของ DeWalt ก็เหลือนะครับเหลือเยอะเลยนะครับ เข้ามาหลายโมเดลเลยนะครับผมที่ Stack Truck System เนาะไปละไปเลยมีหมดเลยนะครับผมนี่อ่านี่นี่ไอ้โจลำโพงบลูทูธกลับมานะ DeWalt นะครับผมตัวนี้เสียงไพเราะเพราะพริ้งมากนะครับกล่อมนอนได้ดีๆเลยนะครับผมสองสามห้าศูนย์เองนะครับสองสามห้าศูนย์
ผมว่าจะทำงานเปิดเพลงฟังเราพี่
อ่านี่ขอเอาไว้หน่อยละนะศูนย์ศูนย์ทรีศูนย์ทรีนะครับผมไหนๆกับกำมือให้พอละกำไปเลยนะครับผมนี่ DeWalt น่ารักมากนะครับผมนี่เลย D R D C R นะครับศูนย์ศูนย์เก้านะครับผมนี่เลย DeWalt นะครับผมสำหรับสายเหลืองท่านใดนะครับผมแนะนำตัวนี้เก็บไว้สักอันนะครับผมสำหรับให้ที่สะสมเนาะตัวนี้เลย สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมวันนี้กับประมาณนี้นะไอ้โจคลายร้อนกันมีพัดลมมีเสียงเพลงละนะครับผมวันนี้ก็ฝากตัวนะครับผมสำหรับ iToolMart สาขาเชียงใหม่ถ้าใครนะครับผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาเตียวเล่นกันได้นะครับผมมาแจ้ห้องแอร์ช่ำๆใน iToolMart กันนะครับผมนะครับไม่กินไม่เที่ยวแวะเยี่ยวก็ยังดีนะครับผมห้องน้ำก็มีนะครับบริการทุกอย่างเลยนะครับผมน้ำดื่มเย็นเฮาก็มีนะครับผมเข้ามาอู้กันนะครับผมโปรโมชั่นตอนนี้หน้าร้านเนาะครับมีในส่วนของ Milwaukee นะครับผมจัดโปรมาห้าเซตเลยนะครับผมมีในส่วนของเซตไฟฉายเซตดูดฝุ่นนะครับผม สิบสอง สิบแปด และ เอ็ม เอ็กซ์ Series เนาะ Festool นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดไปเลยนะครับและก็ในส่วน ที เอส ห้าสิบห้า เนาะลดไปเลย สองพัน บาทนะครับจาก สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเหลือ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับผมในส่วน ที เอส ห้า เลื่อยรางสไลด์เนาะ ที เอฟ ห้าห้า เอส เอฟ โดยนะครับผมและก็ Knipex นะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ ลดไปเลยนะครับทุกโมเดล Bosch ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกโมเดลเลยนะครับจะได้ก็ขอฝากตัวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม อ่าพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ร้านหยุดหนึ่งวันนะครับวันแรงงานเนาะอ่าเรามาเจอกันกับวันที่สองพฤษภาคมกันนะครับผมอ่าแต่วันนี้ก็ขอฝากไว้ตัวเองนะครับผมสำหรับ iToolMart สาขาเชียงใหม่นะครับผมวันนี้ก็ผม